อุ้มพี่คิดว่าอุ้มเจอหน้าพี่อุ้มคงจะรักอะจ้ะ
พี่ทีคะ เมื่อกี้อะเหมือนอุ้มได้ยินว่าพี่ทีเพิ่งลงมาจากสายการบินจัมโบ้แอร์หรือเปล่าคะ
ใช่จ้ะใช่จ้ะใช่ ยังไง พี่ฝากอุ้มดูแลแม่ด้วยนะครับ
คุณแม่พี่ทีนี่ดุจริงๆนะคะ
ไม่ดุจ้ะไม่ดุ
แล้วเรื่องของเราอะคะ
เดี๋ยวพี่จะไปคุยกับแม่เองนะ
ค่ะได้ค่ะ
อันนี้1 ปีผ่านไปใช่ไหมเนี่ยเปลี่ยนเป็นผ้าพันคอหน่อยโอ้ยเพิ่งกำจัดไปได้หนึ่งคน เย้ yes ดีจังเลยโอ้ ลูกชายฉันก็มีคนเดียวโอ้ตายแล้วนางออน มานี่ดิ
คุณแม่ครับ
ฮะมาอีกแล้วเหรอ
สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะค่ะเอาลูกเดียวยังไม่ได้ทักทายแบบยุโรปโอ้ อะไรคะ มาจากไหน
แฟนครับแม่
อุ้มเองค่ะคุณแม่
อุ้มครับ
อ่ะแล้วจะอุ้มไหวเหรอ
คุณแม่ครับ ผอมลงมาแล้ว50 โลนะฮะแม่
คุณแม่ว่าอุ้มค่ะ
ใจเย็นนะอุ้มใจเย็นนะลูกใจเย็นจ้ะ
นี่สเปคของลูกเหรอ เมืองไทยหาไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ยไปคว้ามาจากอเมริกาเนี่ย
อย่างที่บอกฮะอ่านดัมโบ้ตลอดเวลา
จัมโบ้ อย่ายุ่งกับฉัน
คุณแม่คะ
ใจสั่นอีกแล้วรู้สึกหายใจไม่ออก
คุณแม่เมื่อยไหมคะ
นางออนอย่าดอง นางออน
คุณแม่อย่ากลืนใกล้นะคะเดี๋ยวมันจะขึ้นสมอง
เอามาเลย นางออนนางออนเดี๋ยวขอกำลังใจก่อนเย้
คุณแม่คะ
ค่ะ ลูกที
คุณแม่ครับ
แม่รับไม่ได้
คุณแม่ต้องเปิดใจบ้างนะครับ
แม่ก็เปิดอยู่เดี๋ยวนะ ลูกเดี๋ยวก่อนได้ไหมเปิดตอนนี้ไม่ได้สองคนสองคน
คุณแม่ต้องเปิดใจบ้างนะครับ
พี่ทีคะอุ้มไม่ไหวแล้วนะคะ
อุ้มเป็นคนดีนะครับคุณแม่
รับไม่ได้แม่บอกแล้วแม่มีลูกคนเดียวอันเดียวอันเดียวแม่ขอ จะมาแถวที่ไหนพ่อลูกก็ไม่อยู่แล้ว
คุณแม่ต้องรับได้ครับคุณแม่
อะไรเหรอ ไม่ไปเลย
เรากำลังจะแต่งงานกันนะคะคุณแม่
ไม่แม่เป็นโรคหัวใจอีกแล้วนางออน
พี่ทีคะ
แต่เรามีแผนจะแต่งงานกันนะครับคุณแม่
อีกแล้วเหรอ
คุณแม่ต้องยอมรับครับ
ไม่นางออน
ถ้าคุณแม่พี่ทีทำกับอุ้มแบบนี้ อุ้มคงแต่งงานกับพี่ทีไม่ได้เราจะแต่งงานกันก็ต่อเมื่อวันที่ไม่มีคุณแม่ค่ะ
อุ้ม